สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่องตลาดนัดวินเทจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับการทำความสะอาดนะครับก็คือหมายถึงว่าทำการอาบน้ำนะครับของเครื่องเสียงนะครับตัวนี้มันเป็น Integrate Amp นะครับของ Luxman นะครับรุ่นก็คือ L-430 นะครับผมได้มาเป็นซากๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูด้านในด้วยนะครับด้านบนก็จะเป็นสนิมนะครับฝาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการ ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะได้เห็นกันนะครับหลังจากที่ว่าผมทำความสะอาดแล้วนะครับรุ่นนี้หน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับไอ ตัว ไอ้นี่นะครับไอ้ลูกบิดอะไรพวกนี้นะครับบางตัวมันก็หักไปก็จะต้องทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ตัวนี้วอลลุ่มนะครับหักไป1ตัวนะครับก็จะต้องทำการเปลี่ยนมันไปนะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ จะเห็นว่าสนิมเขอะๆอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ ก็มาดูกันนะครับว่า หลังจากที่ว่าล้างเสร็จแล้วนะครับจากสภาพแบบนี้นะครับ ก็มันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นสภาพด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่า ทุกอย่างนะครับมันก็เป็นสนิมหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยตามนี้เลยนะครับ อันนี้ด้านหลังมัน ขั้วลำโพงยังอยู่เลยนะครับตัวนี้ มาดูด้านใต้เครื่องนะครับด้านใต้เครื่องก็ ตัวแผ่นรองด้านใต้ก็ยังอยู่นะครับ แต่แผ่นรองด้านใต้สภาพดีเลยนะครับเป็นสนิมไม่เยอะนะครับตามนี้เลย คราวนี้ก็มาหงายดูด้านบนกันนะครับก็จะเห็นว่า สภาพนี่ฝุ่นหนาเยอะๆเลยนะครับ มี ส่วนที่เป็นหม้อแปลงนะครับมีคราบสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หม้อแปลงใช้ขดลวดนะครับมันก็ ล้างทำความสะอาดก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันก็ สภาพก็ยังดีนะครับมันยังเดิมๆอยู่ก็โชคดีที่ว่า พวกหนูพวกอะไรไม่มากัดสายขาดนะครับ อันนี้ก็คือ แบบนี้ก็มีโอกาสที่ว่า ซ่อมกลับมาใช้งานได้นะครับ แต่ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็คือ รีวิวการทำความสะอาดนะครับก็อันนี้ก็ให้ดู เครื่องทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับ อันนี้ดูสภาพภายในก่อนล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้ผมก็มาเปิดฝาดูเครื่องด้านในกันนะครับก็ อันนี้อยู่ด้านหลังด้านใต้นะครับก็จะเห็นว่าสภาพเนี่ย มันก็จะเป็นเน่าๆแบบนี้นะครับก็มีฝุ่นมีอะไร พวกนี้นะครับแล้วก็ อาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับด้านสำหรับด้านใต้นะครับ แต่เครื่องข้างในก็ดูสภาพยังดีสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็เท่าที่ดูนี่ยังไม่ผ่านการซ่อมมาเลยนะครับตัวนี้ ดูกันทั่วๆนะครับพวกอะไหล่พวกขยายพวกนี้นะครับก็ยังเดิมๆนะครับ เท่าที่ดูนี่คือเบอร์เดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ สภาพเนี่ย คือเดิมหมดนะครับเบอร์เดิมเลยนะครับเนี่ยข้างซ้ายข้างขวานะครับ อันนี้ให้ดูด้านใต้ก่อนนะครับ อันนี้ส่วนของหม้อแปลงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอุปกรณ์ล้างทำความสะอาดผมก็ใช้แบบง่ายๆนะครับก็มีเฟบนะครับเฟบ เป่าครับก็คือผงซักฟอกง่ายๆนะครับแล้วก็ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ก็คือน้ำยาเป็ดเลยเพื่อที่ผมจะได้ล้างส่วน ชิ้นส่วนด้านในนะครับก็เดี๋ยวจะทำการล้างให้ดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับอันนี้นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มสะอาดขึ้นนะครับทีนี้ผมก็จะเริ่มทำการใช้น้ำยาผงซักฟอกนะครับแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ทำการ ล้างนะครับล้างทำความสะอาด ซากๆนะครับของ Integrate Amp นะครับ luxman L-430 นะครับก็จะได้สภาพแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าผมก็ล้างหน่อยหนึ่งนะครับตัวหนังสือบางอันมันก็ลอกไปบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่า โดนน้ำยาเข้าไปนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ส่วนด้านหน้านะครับแล้วก็มาดูส่วนด้านในนะครับด้านในก็ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วนะครับก็จะได้สภาพแบบนี้นะครับ ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ จะมีอุปกรณ์บางตัวมันก็หลุดไปบ้างนะครับเป็นสนิมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า วิธีการก็คือมันจะมีวงจรนะครับพวกนี้ก็คือเราก็ดูตามวงจรนะครับว่าตัวไหนขาดหายไปเราก็ มาใส่ได้นะครับเพราะวงจรก็มีบอกหมดนะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนค่าเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นบางภาคอย่างภาคแอมอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็นสเตอริโอนะครับมันมี2ฝั่งนะครับเราก็เทียบเอาได้ว่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใช้ค่าอะไรเราก็เปลี่ยนไปตามนั้นเลยนะครับถ้าที่ดูก็มีหลุดหายไปบ้างนะครับสักประมาณ10 ตัวไม่เกิน20 ตัวนะครับประมาณนี้นะครับมันก็ได้ครบแล้วอุปกรณ์นะครับที่ขาดหายไปนะครับ ตีไปซะว่าทั้งหมดน่าจะราวๆ20 ตัวได้นะครับประมาณนี้เพราะว่าบางตัวถ้าเป็นสนิมเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็รีวิวการทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่ว่า อาจจะได้ซ่อมแซมนะครับก็ต้องทำความสะอาดมาดูก่อนนะครับหลักสำคัญก็คือ เราต้องมีวงจรนะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้าอะไรบางตัวหายไปเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นค่าเท่าไหร่เราก็ต้องมีวงจรสำหรับวงจรนะครับยี่ห้อดังๆ High-end แบบนี้นะครับเราก็ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับมันก็จะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ยกเว้นว่า no name จริงๆนะครับ แต่รุ่นนี้ก็จัดว่า Luxman นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับวงจรตัวนี้ก็เป็นรุ่นกลางใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะครับรุ่นนี้ถ้าเป็นสภาพดีใช้งานได้นะครับ ก็เลยเอามาทำความสะอาดดูนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับ ครับด้านหลังนะครับก็หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วนะครับก็ จะได้ใหม่ขึ้นเลยนะครับมองง่ายนะครับก็สามารถที่ว่าทำการซ่อมแซมได้เลยนะครับสภาพแบบนี้นะครับเพราะว่า อะไหล่มันยังอยู่นะครับสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะตัวสำคัญเลยภาคขยายเนี่ยดูเดิมๆมากเลย ก็อย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้ดูแล้วยังไม่เคยผ่านการซ่อมเลยฉะนั้นเราก็ไล่เอาเฉพาะตัวที่เสียๆนะครับตัวที่เป็นสนิมหรือว่าหักๆหายๆไปเนี่ยนะครับก็มีไม่กี่ตัวนะครับเอามาใส่ ก็สามารถที่จะทดสอบได้เลยแต่ทีนี้ตอนนี้ล้างมานะครับ เวลาล้างเราใช้น้ำใช่ไหมครับตัวนี้สำคัญหม้อแปลงนะครับเราก็ ต้องตากแดดไว้เลยนะครับแดดจัดๆเลยนะครับทิ้งไว้กลางแดดเลยก็ราวๆสัก2วันนะครับประมาณนั้นแล้วก็สามารถที่ว่าเอามาทำการซ่อมแซมปรับปรุงได้เลยนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับผมก็จะให้ดูแค่นี้ก็หลักๆก็คือ ซากเครื่องนะครับสำหรับยี่ห้อ High-end ดีๆแพงๆนะครับเราก็คุ้มค่าที่จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการซ่อมแซมนะครับประมาณนี้นะครับยกเว้นว่าเครื่องถูกๆจริงๆอะไรประมาณนี้เราก็ไม่คุ้มที่จะทำนะครับ อันนี้ก็ ให้ดูแล้วล้างออกมาแล้วก็สภาพก็ดูแล้วสามารถซ่อมแซมได้นะครับตัวอุปกรณ์อะไรเราก็มองเห็นแล้วนะครับว่ามันตรงไหนขาดหายหลุดหายแตกหักอะไรเงี้ยครับเรา ก็สามารถ ดูได้จากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ดูกันแค่นี้นะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ Luxman L-430 นะครับ การทำความสะอาดนะครับ เพื่อทำการซ่อมแซมนะครับ ก็ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ